กลับมาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากันต่อกับรายการแกะดำนะครับ ช่วงนี้คือช่วงจับแกะนั่นเองนะครับ เป็นช่วงที่จะให้แชมป์ของเราเนี่ยนะครับได้สะสมเงินรางวัลกันแล้วนะครับ ถ้าสามารถทำสำเร็จเนี่ยนะครับ สามารถที่จะสะสมเงินรางวัลได้สูงสุดถึง 50,000 บาทเลยทีเดียวละครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกติกาจับแกะกันก่อนดีกว่าครับ
กติกาในรอบจับแกะคือ ทางรายการมีทั้งหมด 9 ตัวเลือก ให้จับคู่ให้ถูก 4 คู่ ซึ่งแต่ละคู่จะมีความสัมพันธ์กันอยู่ และมีอยู่ตัวเลือกเดียวที่ไม่มีคู่ นั่นคือแกะดำ
มีเรื่องให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 5 เรื่องด้วยกันนะครับ เลือกเรื่องไหนเล่นเรื่องนั้นได้เลยนะครับ เกาะ พันไม้
โอ้โห
นักวิทยาศาสตร์
โอ้โหตัดไปเลย
ต้นกำเนิด และพระเอกละครครับคุณกฤษ
ถ้ามีนางเอกละครเรื่องนางเอกละครไปแล้วนะ
อ่า
เอาพระเอกละครแล้วกันน่าจะคุ้นๆหน่อยฮะอยู่ในวงการเหมือนกัน
อ่า วงการเดียวกันใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นนะครับคุณกฤษเลือกมาแล้วนะครับ พระเอกละครนั่นเองถ้าพร้อมแล้วเรามาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญาจับแกะกันครับ
เฮ้ยเบอร์หนึ่ง
<laughs>
เฮ้ย
คุณนะครับ ข้อหนึ่งครับ ชายชาติรมหิรัญยฐิติครับ ข้อสองนางบาป คุณพอภัทรพลศิลปาจารย์ สาวเปิ่นเจ้าเสน่ห์
เฮ้ยมัน
ปอทฤษฎี
ค่อยๆคิดค่อยๆคิด
เสื้อสีฝุ่น ราชินีหมอลำ เจ้าสาวบ้านไร่ และ อ้ำอธิชาติครับ ต้องจับแกะมาให้ได้ถูกต้อง4คู่นะครับ และหาแกะดำมาให้เจอนะครับ
ราชินีหมอลำนี่ผม คุ้นมากเลยนะฮะ
ได้ดูไหมครับ
ได้ดูครับแต่มัน ใครเล่นวะจอยศิริลักษณ์ ผมโชค
บางทีเรารู้สึกเหมือนแบบเราเคยดูละครเรื่องนี้แต่จำไม่ได้ว่าใครเล่นกันแน่
มันแบบ
เขาถึงได้บอกไงครับว่าดูละครนี่ต้องติดตามให้ได้ทุกตอนครับคุณผู้ชมครับ
เอาละครับ
ครับ ได้อันไหนมาบ้างไหมครับ ได้มาสัก
ปอทฤษฎี
ครับ
เจ้าสาวบ้านไร่แล้วป่ะฮะ
ปอทฤษฎีกับเจ้าสาวบ้านไร่นะครับ
ราชินีหมอลำพอภัทรพล
ราชินีหมอลำพอภัทรพล
เสื้อสีฝุ่นชายชาตโยดมครับ
เสื้อสีฝุ่นชายชาตโยดม
เอาละครับ เป็นเรื่องหน้าตาดี
<laughs> ปรากฏผิด
สูงไล่เลี่ยกับหนูเลย
เอาละ หัวละ
หัวเข่าเขานะสูงไล่เลี่ย
อ้ำอธิชาตินี่น่าจะเป็น นางบาปนะฮะ ผมว่าสาวเปิ่นเจ้าเสน่ห์ครับ คือแกะดำครับ
บอกมาแล้วนะครับว่าสาวเปิ่นเจ้าเสน่ห์เป็นแกะดำ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคู่แรกนะครับปอทฤษฎีกับเจ้าสาวบ้านไร่
ถูกป่ะ
ถูกหรือผิดครับ
ถูกเปล่า
ถูกต้องครับ
เย้
จับคู่ได้ถูกต้อง1คู่รับไปแล้วนะครับ 10,000 บาทครับ พอภัทรพลศิลปาจารย์นะครับกับราชินีหมอลำถูกหรือผิดครับ
จอยสิริลักษณ์ ถูกป่ะ
พอภัทรพลกับละครเรื่องราชินีหมอลำ ถูกต้องครับ
เอาแล้ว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 
จับคู่ไปแล้วถูกต้อง 2คู่ด้วยกันนะครับรับเงินรางวัลไป
ติดตาม อยู่
15,000 บาทครับ เสื้อสีฝุ่นกับชายชาติโยดม
ดูอยู่
อย่าลืม
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ปรากฏผิด ดูอยู่ติดตามอยู่
ถูกหรือผิดครับ
ถูกเปล่าถูกป่ะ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 
ชายชาติโยดมกับเสื้อสีฝุ่น
ถูก
ถูกต้องครับ
มั่วแล้วมั่วแล้วเนี่ยมั่วแล้วเนี่ย
เอาแล้ว
จับคู่ถูกต้องไป3คู่นะครับรับเงินรางวัลไป 20,000 บาทครับ เหลืออีกเพียงแค่1คู่กับแกะดำของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น
บอกแกะดำเลยดีกว่าพี่ชาย
เรามาดูแกะดำกันเลยดีกว่านะครับว่าสาวเปิ่นเจ้าเสน่ห์จะใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำครับ
ใช่ไม่ใช่
ใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ
แกะดำแกะดำ
แกะดำ
สาวเปิ่นเจ้าเสน่ห์ ใช่แกะดำครับ เพราะฉะนั้นนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับอ้ำอธิชาติกับนางบาปถูกต้องเลยทีเดียว
โอ้โหตอบถูกได้ไงเนี่ย
อ่
นะครับ
อ๋อ
า
จับถูกต้อง4คู่และหาแกะดำของเราเจอรับเงินรางวัลไปหมดทั้งสิ้น
ผมว่าแล้ว
50,000 บาทครับ
50,000 บาท
บอกแล้วผมติดตามคุณอยู่
แน่นอน
ผมก็โถ
ส่วนแกะดำของเราที่บอกนะครับว่าสาวเปิ่นเจ้าเสน่ห์เนี่ยพระเอกของเรื่องนั้นใครจำได้ไหมครับ
ครับ
โกติอาบอยป่ะครับ
ถูก คุณมาร์ทกฤษดาครับคุณมาร์ทกฤษดาพรเวโรจน์นั่นเองนะครับเงินรางวัลครบไป
อ๋อ
50,000 บาทสะสมพร้อมกับที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับรับไปทั้งสิ้น 60,000 บาทเลยทีเดียวครับ
โอ้โห
โอ้โหเก่งจริงๆเลยทีเดียว
สุดยอด perfect เรียกได้ว่า perfect
แต่วันนี้หมดเวลาลงซะแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกลับมาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากันได้ใหม่กับรายการแกะดำนะครับทางไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งเสาร์หน้านั่นเองนะครับส่วนวันนี้เรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูดีดี ดำแกะดำเจ้าแกะดำ